คือไปตรวจร่างกายประจำปีธรรมดาธรรมดาไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นอะไร แต่ว่าไปเจอจากการอัลตราซาวด์แล้วคุณหมอก็ให้ไป เอ็ม อาร์ ไอ ต่อ แล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นเกิดจากการแบ่งเซลล์ผิดปกติของท่อน้ำดี ก็ยังโชคดีที่มันเจอช่วงแรกๆ พอมันเจอช่วงแรกเนี่ยมันก็เลยง่ายในการที่แบบพอเราผ่าตัดปุ๊บนะ มันก็ช่วยให้แบบมันหายไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ บอกได้เลยว่าตอนอายุยี่สิบเจ็ดไม่เคยคิด ว่าจะเป็นมะเร็ง <laughs> คือ สมัยก่อนมะเร็งเท่ากับตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะต้องตาย วิวัฒนาการมันไม่เหมือนยุคนี้นะ การรักษาพยาบาลมันแบบ ง่าย แล้วก็ยาก็ดีขึ้น การรักษาเชื้อมะเร็งหรือการป้องกันมันก็มีได้มากกว่า ถ้าร่างกายมันผิดปกติอะไรอ่ะให้รีบ หาหมอไว้ก่อนอ่ะ อย่าไปคิดว่าตัวเองแพนิคนะ แต่ทุกวันนี้โลกมันเจริญกว่าเรานะหมายถึงว่าโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ เชื้อโรคมันมันเร็วมาก โรคที่คิดไม่ถึงก็เยอะแยะใช่ไหมคะ อย่างตอนตาก็เหมือนกันตอนตาเป็นที่ท่อน้ำดีเนี่ย คือ เชื่อไหมคะว่าทุกครั้งที่อาเจียนเนี่ยจะมีน้ำดีไหลออกมา แต่ตัวเองไม่ได้สังเกต คือสังเกตอะแต่คิดว่ามันเป็นปกติของเรา แล้วก็คิดว่ามนุษย์ทุก คือไม่ไม่ถามคนอื่นไงว่าเวลาคุณอาเจียนน้ำดีไหลไหม คิดว่าเป็นปกติของมนุษย์ทั่วไป ซึ่งร่างกายมัน warning มันเตือนเราอยู่แล้ว คุณเจอเร็ว คุณรักษาเร็ว คุณไม่เจอคุณก็สบายใจ แต่อย่าคิดว่าโอ๊ยถ้าตรวจแล้วเจอฉันจะทำใจยังไง ดีถ้ามันตรวจแล้วมันเจอตอนที่มันยังรักษาได้อะ อย่าปล่อยให้มันแบบ ไปเจอตอนที่มันไม่มีโอกาสจะรักษาหรือแบบรักษาก็ลำบากแหละทรมานมาก บอกเลยนะคะว่าทรมานมาก ขนาดเราเป็นคนแค่ดูแลเนาะก็คือน้องเป็นที่โพรงจมูกเขาเป็นมาจากการที่เขาสูบบุหรี่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรื่องพวกนี้มันเกิดกับตัวเองอีกครั้ง มันก็เลยทำใจไม่ได้ยากมาก คือความเอาใจใส่แล้วก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ คือตัวเราก็ต้องมีกำลังใจด้วยนะ ไม่ใช่แค่น้องนะคะ ตัวเราเองก็ต้องมีกำลังใจ โชคดีจะมีเพื่อนกัลยาณมิตรดีๆหลายคนอะไรเงี้ย แล้วก็คุณหมอนี่แบบคุณหมอจะดูแลให้เต็มที่เลยนะคะ คุณพี่อย่าเป็นห่วงนะคะ อะไรที่คุณหมอช่วยได้คุณหมอจะทำเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็เต็มที่จริงๆ คือหมอพยาบาลที่นี่จิตใจดีมากๆ เขามีความเอื้ออาทรเหมือนมาจากจิตวิญญาณข้างในที่เขาพร้อมที่จะดูแลอยากให้คนไข้หายป่วย ตาเห็นหลายคนที่มารักษาแล้วหายที่นี่นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นแล้วก็จะหายถ้าไม่ถ้ารักษาตามที่หมอบอกอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ใจร่างกายตัวเองนะ แล้วก็ดูสุขอนามัย แต่ว่าโอกาสหายมี เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวนี้วิทยาการดีขึ้นเยอะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ